ความรู้นะคะง่ายๆเลยที่คุณสามารถที่จะไปหาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือว่าวันไหนที่คุณว่างนะคะ ก็จะไปหาความรู้เกี่ยวกับการก่อสร้างได้ โดยที่มีตัวอย่างแบบเต็มๆให้คุณดูเลย วันนี้จะพาเข้าไปดูที่ไทวัสดุนะคะ เขาก็จะทำฉาก โชว์สินค้าได้ค่อนข้างดี ก็เลยถ่ายมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ อย่างอันแรกเนี่ยค่ะ ก็คือเขาจะโชว์เกี่ยวกับอิฐนะคะ ก็คืออิฐมวลเบานะคะ หรือว่าจะเป็นอิฐแดงนะคะ หรือจะเป็นอิฐประสาน อันแรกเลยเนี่ยค่ะ ที่เราจะมาดูกันก็คือยกตัวอย่างเช่น จะมีในส่วนของ อิฐมวลเบาตาเพชร จะเห็นว่ามีหนาตั้งแต่ เจ็ด เซน เจ็ดจุดห้า เซน สิบ เซน สิบห้า เซน และ ยี่สิบ เซน เห็นไหมคะว่าเขาโชว์ ตัวอย่างค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะโชว์ความยาวด้วยว่าแต่ละก้อนเนี่ยมันมีความหนาเท่านี้แล้วมันมีความยาวเท่าไหร่ นะคะ เราก็จะมีในส่วนของคานทับหลัง คานทับหลังก็คือเวลาที่เรา ก่ออิฐนะคะ เราก็จะต้องมีคาน ออยู่บนการก่ออิฐ เนื่องจากว่าเรายึดความแข็งแรงนะคะ ซึ่งตอนนี้เรื่องของคานทับหลังเนี่ยเขาก็จะมี เป็นสำเร็จรูปให้เราด้วยนะคะ คือง่ายมากเลยกับการก่อสร้าง อันที่สองนะคะ ในส่วนของอิฐบล็อกหรืออิฐมอญจะเห็นได้ว่านะคะ แถวด้านขวานะคะ ลงมาอันที่สองเนี่ย เขาก็จะเป็นในส่วนของ อิฐ บล็อกนะคะ ซึ่งในส่วนของอิฐบล็อกเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นออกสีเทาๆที่ส่วนใหญ่เขาเอามาก่อพวกงานรั้วนะคะ แล้วก็อิฐมอญจะมีอิฐมอญสองรู อิฐมอญโชว์ลายนะคะ ก็จะมีสองประเภท จะเห็นว่าอิฐมอญเห็นไหมคะว่ามันจะมีบางอันที่เป็นเหมือนลายเยอะๆ อันนั้นคือเขาเรียกอิฐมอญโชว์ลาย นะคะ อิฐมอญสองรูก็จะเป็นอิฐมอญทั่วไปที่เป็นด้านเรียบๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของ นะคะ อิฐประสานนะ อิฐประสานก็คือบางทีเนี่ยเขาเอาไปไปใช้ในงานสวนนะคะ หรือปูบ่อน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ ซึ่งเขาก็จะโชว์ไม่ว่าจะมีลายหรือว่าไม่มีลายเป็นแผ่นเรียบนะคะ คือเขาโชว์ค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ เราสามารถไปหาความรู้ได้ที่ที่ไทวัสดุนะคะ อันที่สองเอ่อที่ที่เราไปดูนะคะ ก็คือในส่วนของบล็อกตกแต่ง จะเห็นว่าบล็อกตกแต่งอะค่ะ มันจะมีเป็นบล็อกตกแต่งผนังนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม เห็นไหมคะ อ่าเขาจะมีโชว์ให้ดูเลยว่างานจริง เป็นแบบไหน แบบทาสีรองพื้นหรือเป็นแบบทาสีจริง ทาสีจริงก็คือประมาณสีขาว สีแดงนะคะ ซึ่งเราสามารถไปทาสีเองได้ นั่นคือทาสีจริง ส่วนสีรองพื้นก็คือเคลือบผิว มันก็จะต่างกันค่อนข้างน้อยกับงานจริงนะคะ แล้วเขาก็จะมีในเรื่องของ เป็นอิฐแต่ละรุ่นแต่ละลายนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ ก็คือจะเป็นตัวเดียวกัน แต่ว่าเขาก็จะโชว์งานจริงงานสีรองพื้นแล้วก็ทาสีจริง นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นพวกบล็อกตกแต่งนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นพวกอิฐตัวหนอนหรือว่าแผ่นพื้น จะเห็นได้ว่านะคะเขาก็จะมีตั้งแต่สีเทา สีแดง สีส้ม สีเหลือง อันนั้นก็คือเป็นอิฐตัวหนอนที่คุณรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พวกแผ่นพื้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายเส้นสีแดง สีเทา สีส้ม หรือว่าสีเหลืองนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นเอามาตกแต่ง ในตัวพื้นนะคะ ก็จะเป็นปูพื้นทั้งหมด ซึ่งสามารถเล่นลายเล่นสีได้เลยนะคะ อีกอันนึงนะคะ เขาจะมีทางเท้านะคะสำหรับพวกบล็อกหญ้าอ่านะคะ แล้วก็จะมีพวกกระเบื้องต่างๆนะคะ ที่จะเป็นปูพื้นเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องลายพัด กระเบื้องลายหินทรายนะคะ แล้วก็จะมีบล็อกสนามนะคะ บล็อกสนามหญ้าดูราแปดเซน ก็คือจะมีรูเพื่อเอ่อเวลาเราปูหญ้าค่ะ หญ้ามันก็จะขึ้นมาตามรูให้มันเป็นความสวยงาม หรือจะเป็นขอบคันหินใหญ่นะคะ ก็คือจะเป็นวางทางเท้านะคะ มีครบหมดเลย แม้ว่ากระทั่งเป็นเสารั้วคอนกรีต จะเคยเห็นว่าเออบางทีมันจะเป็นเสารั้ว แล้วเขาก็ลวดหนามดึงใช่ไหมคะ อันนี้เขาก็จะเป็นเหมือนสำเร็จ เราสามารถซื้ออันนี้ไปตั้งแล้วก็ทำรั้วลวดหนามได้เลยเหมือนกัน ซึ่งลวดหนามเขาก็มีขายอีกที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นที่นี่นี่คือของเยอะมาก แล้วก็มีโชว์ด้วยนะคะ อันต่อไปไม่ว่าจะเป็นเหล็กรูปพรรณ อย่างอันนี้ค่ะ เขาจะมีพวกทุกไซส์เลย ไม่ว่าจะเป็นแป๊บกลมดำนะคะ หรือว่าจะเป็นท่อเคลือบสังกะสีลายเรียบนะคะ หรือว่าเหล็กเหล็กแผ่นดำ อย่างเหล็กแผ่นดำเนี่ยค่ะ เราเคย อย่างเราเคยใช้ทำมาเป็นเหมือนพื้นนะคะ เป็นพื้นบันได นะคะ ไว้เหยียบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของเหล็กตัว ซี ซึ่งอันนี้เขาก็จะมีเหล็กรูปพรรณที่เป็นเหล็กตัว ซี แล้วของที่นี่จะบอกว่าเขาจะได้มาตรฐาน จะเห็นได้ว่าเนี่ยค่ะ เขาจะมีมอก นะคะ มี มี เอ่อรองรับนะคะ ซึ่งเวลาที่เราซื้อของที่นี่แล้วอย่างที่เคยแจ้งไปว่าถ้าต้องการไปรับประกันหรือโค้ดหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมีให้ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นงานอันนี้จะถ่ายเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คืองานประตูจะเห็นว่ามีตั้งแต่ เก้าร้อย กว่าบาท นะคะ ไปจนถึงกับ สองพัน บาท อันนี้มันก็จะเป็นประตูสำเร็จนี่แหละค่ะ แต่มันขึ้นอยู่กับ ชนิดของไม้นะคะ แล้วก็ชนิดของการเคลือบผิวไม่ว่าจะเป็นเมลามีนหรือจะเป็นลามิเนตนะคะ ราคามันก็จะต่างกันนะคะ หรือว่าการทำสีจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะต่างทั้งลายทั้งไม้อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกิดสมมติเป็นตัวลามิเนตก็อาจจะแพงหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูซึ่งเราสามารถเลือกได้ มันจะเป็นทั้งประตูภายในประตูห้องน้ำนะคะ ก็มีเลือกให้เลือกเยอะแยะเลย หรือจะเป็นประตูออกด้านหลังด้านหลัง หรือว่าเขาเรียกว่าประตูครัว นะคะ เขาก็จะมีตัวอย่างให้ด้วยนะคะ อ่า แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากเลยกระเบื้องนะคะ ทีนี้วิธีการดูกระเบื้องอะค่ะ เขาก็จะมีเห็นไหมคะ เขาจะมี เอ่อ ป้ายแดง ป้ายส้ม อย่างนี้นะคะ บางทีอันก็จะเป็นป้ายเหลือง ถ้าป้ายเหลืองเนี่ย เวลาเราไปซื้อป้ายเหลืองเนี่ย ต้องเช็คของเสมอ เพราะว่าป้ายเหลืองส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่แบบของค้างสต็อกมีนิดหน่อย ไม่ได้มีแบบเยอะเพื่อปูใหม่ทั้งล็อต อันนี้ก็ต้องถามเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ของมีแน่ๆก็คือเป็นป้ายขาว ป้ายส้มเนี่ยก็ต้องเช็คเหมือนกัน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการบอกราคานะคะ ง่ายๆเลยมันจะมีตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น อ่ะ เรามาดู ตัวนี้นะคะ ตัวที่มันเป็นลามิเนต อันนี้มันจะเป็น สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เออ สามร้อยเก้าสิบเก้า จริงๆแล้วนะคะ ตามป้ายเนี่ย มันจะบอกว่า หกร้อยสี่สิบเจ็ด บาทต่อกล่อง เวลาเราคำนวณนะคะ ผู้รับเหมาหรือว่าเวลาที่เขาซื้อขายกัน เขาจะพูดว่าตารางเมตรละกี่บาท เขาจะไม่พูดว่ากล่องละกี่บาท แต่เวลาเขาขายเนี่ยค่ะ เขาขายเป็นกล่องละกี่บาท อย่างสมมติอันนี้ค่ะ ป้ายลามิเนตมันอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เขาบอกว่ากล่องละ หกร้อยสี่สิบเจ็ด บาท เจ็ดบาท แต่มันปูได้ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ตารางเมตรต่อกล่อง วิธีก็คือเราเอา หกร้อยสี่สิบเจ็ด ตั้ง นะคะ หารด้วย หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง มันจะกลายเป็น สามร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ดสี่ บาทต่อตารางเมตร เขาก็เลยใส่ว่า สามร้อยเก้าสิบ เอ่อ สามร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ ต่อ ตารางเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเอ่อราคาต่อตารางเมตรเนี่ยค่ะ มันก็จะต้องดูด้วยเพราะว่าเอ่อกระเบื้องบางกล่อง มันก็จะเป็น หนึ่งจุดสี่สี่ บางกล่องมันก็จะเป็น เอ่อ ศูนย์จุดเก้าหก อ่า เพราะฉะนั้นมันเอา หนึ่ง ไปหาร หนึ่งจุดสี่สี่ หรือ หนึ่ง ไปหาร ศูนย์จุดเก้าหก เพื่อเป็นราคาบาทต่อตารางเมตร วิธีคือเอาราคาต่อกล่องหารด้วยตารางเมตรที่ปูได้ต่อกล่อง มันจะกลายเป็นราคาต่อตารางเมตร ต้องทำวิธีนี้เพื่อที่เราจะได้คำนวณว่าราคามันต่อตารางเมตรเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้คือคำนวณเพื่อหาราคาต้นทุน ทีนี้กลับกัน สมมุติว่าถ้าเราต้องการคำนวณเพื่อจะสั่งและ สมมุติเรามีโจทย์มาทั้งหมด ยี่สิบ ตารางเมตร เราก็ต้องคำนวณว่า ยี่สิบ ตารางเมตรเนี่ย สมมุติเขาบอกว่า เอ่อ กระเบื้องชนิดนี้เนี่ยนะคะ ปูได้ เอ่อ หนึ่งจุดสี่สี่ ต่อกล่อง ที่เรา ยี่สิบ ตารางเมตรมา แล้วก็หาร หนึ่งจุดสี่สี่ ใช่ไหมคะ มันก็จะออกมาเป็นกล่อง ทีนี้พอมันออกมาเป็นกล่องปุ๊บ สมมุติมันเป็นเศษ ยี่สิบจุดหนึ่ง กล่อง ยี่สิบจุดห้า กล่อง บวกเข้าไปเลยค่ะ อีกสามกล่องก็ได้ อีกสองกล่องก็ได้ เพราะอะไร เพราะหนึ่ง เขาต้องมีการตัด ถูกไหมคะ มีการตัด มีเศษ มีเว้า ถ้าคุณซื้อไปแล้วไม่เผื่อเลย อย่างน้อยเผื่อสองกล่อง ถ้าไม่เผื่อเลย แล้วเวลาคุณมาซื้อใหม่เกิดของหมด เคาะสีคนละล็อต มันก็จะทำให้บ้านที่ปูเนี่ยค่ะ มันคนละสี ดังนั้น เอ่อ เผื่อไปด้วยนะคะ นั่นจะเป็นวิธีคิดคร่าวๆ อย่างอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้เขาก็จะใส่มาให้เราเลยว่า อันนี้จะเป็นของ เอ่อ โฮมโปร อันนี้เป็นตัวอย่าง โฮมโปร โฮมโปรจะใส่ราคาบาทต่อตารางเมตรมาเลย อันนี้ง่าย ง่ายและ ทีนี้จะมันจะไปยากตอนที่ว่าเราจะสั่งกี่กล่อง ซึ่งถ้าจะสั่งกี่กล่องเราก็ดูแค่ว่าในกล่องมีกี่ตารางเมตร แล้วพื้นที่ที่เราต้องใช้กี่ตารางเมตร เราหาร หารด้วยตารางเมตรต่อกล่อง มันจะออกมาเป็นจำนวนกล่องนะคะ คร่าวๆนะคะ ก็ในส่วนของ เอ่อ การเลือกดูวัสดุเพื่อสร้างความรู้ ไม่ว่าจะเป็นอิฐ เป็นโครงสร้าง เป็นสถาปัตย์ เราสามารถดูได้หมดเลยนะคะ ถ้าเราไปเที่ยว เอ่อ ว่างๆเราก็ไปเดินเล่นไทวัสดุ หรือเราไปเดินเล่นในส่วนของ เอ่อ โฮมโปรบุญถาวรได้หมดเลย วิธีการคิดเหมือนกัน การหลักการเดียวกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ